การเชื่อมใต้ฟลักซ์ Submerged Arc Welding Process การเชื่อมใต้ฟลักซ์เป็นกระบวนการเชื่อมอาร์คไฟฟ้าชนิดหนึ่ง การเชื่อมเกิดขึ้นด้วยความร้อนจากการอาร์คระหว่างลวดเชื่อมเปลือยกับโลหะชิ้นงาน ลวดเชื่อมจะถูกป้อนมาอย่างต่อเนื่อง โดยอุปกรณ์ป้อนลวดก่อนเริ่มต้นเชื่อมและขณะเชื่อมจะมีผงฟลักซ์ชนิดเม็ด จากถังใส่ฟลักซ์ไหลลงมาปกคลุมบริเวณการอาร์คและไหลลงมาอย่างต่อเนื่อง ขณะลวดเชื่อมเคลื่อนที่ไปจนสุดแนว ผงฟลักซ์เมื่อได้รับความร้อนจากการอาร์คจะหลอมเหลวกลายเป็นสแลกปกคลุมแนวเชื่อม ผงฟลักซ์บางส่วนที่อยู่ด้านบนแนวเชื่อมที่ไม่รับความร้อนจะไม่หลอมเหลว สามารถนำกลับมาใช้งานได้อีก